อ่า ตอนนี้เรามาถึง อันนี้คือตึกที่สูงที่สุดในโลกตอนนี้นะครับนี่คือนี้คือ เบอร์ดูไบครับผม นี่ดูเบอร์ดูไบนะ อยู่ติดกับดูไบมอลล์เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานี Business Bay ครับ สถานีรถไฟฟ้า อันนั้นผมเรียกว่าตึกม้า The Horse รูปร่างเขารู้สึกจะเลียนแบบมาจากม้านะครับ นี่ถึงแล้วครับ The Dubai Mall
You know where the Almanzor Hotel is? Opposite Seagull Bar.
โอเค Thank you very much my friend. ว้ายเรามาถึงแล้วครับดูไบมอลล์ ไปเที่ยวปึง